ค่ะพบกับครัวน้องสตังค์อีกแล้วนะคะ มาเจอกันนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำสตรอเบอรี่โซดานะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีทำสตรอเบอรี่โซดาแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราจะใส่ไข่มุกด้วยนะคะค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็คือไข่มุกที่เราต้มไว้นะคะ วันนี้นะคะ ไข่มุกที่เราต้มแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมไว้นะคะ จะใช้น้ำสตรอเบอรี่นะคะ 60 ml นะคะเพื่อนๆ รินไปที่ 60 ml เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้โซดานะคะ ตามด้วยโซดาเลยนะคะ โซดาตามลงไปก่อนนะคะ เราจะใส่โซดาไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเราเอาไว้ใส่ตามหลังนะคะ เมื่อเราใส่แก้วแล้วนะคะ ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ใส่โซดาไปแล้วคนเบาๆค่ะ จากนั้นตักให้เพื่อนๆตักน้ำแข็งนะคะ ใส่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ นี่นะคะ เราใช้แก้วแคปซูลนะคะ แก้วแบบไหนก็เหมือนกันค่ะ ขอให้มีปริมาณขนาดออนที่เท่ากันนะคะ นี่เป็นแก้ว 22 ออนซ์แก้วแคปซูลนะคะ ตักน้ำแข็งพูนๆแก้วเลยค่ะ พูนแก้วแล้วนะคะ เราก็จะมาเทน้ำในส่วนที่เราผสมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ จะได้อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆตักไข่มุกลงมาใส่เลยนะคะ ใส่ไข่มุกลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมโซดาเพิ่มอีกทีหลังนะคะ นี่นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ข้างบนหรือข้างล่างก็ไม่ว่ากันนะคะ นี่ค่ะ พอเราใส่ไข่มุกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ไข่มุกของเรา ก็จะติดกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ จะเพิ่มโซดาค่ะ ใส่โซดาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเพื่อเราจะเติมส่วนที่เหลือลงไปนะคะ โซดาที่เหลือนะคะ ก็เทลงไปเลยนะคะ เทโซดาที่เหลือลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้สตรอเบอรี่โซดาชาไข่สตรอเบอรี่โซดาใส่ไข่มุกนะคะ ขายแก้วละ25 30ได้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ